สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ๊อ๋อเฮง 90 ล้าน เอือมจ้างหย่า 30 ล้านทำบุญแจกหนักเมินเป็นสามล้อถูกหวยเงินเกลี้ยง 90 ล้านเหลืออีกกี่บาทหลังถูกหวย 90 ล้านเจ๊อ๋อดวงเฮงหรือวันรีปัญญาใส สาวกุมภาวาปีเปิดใจครั้งแรกในรายการตี10เดย์ย้อนวัยเด็กช่วยแม่ทำงานตั้งแต่อายุ 17 ถึง 18 เพราะไม่มีเงินเรียนจากสาวบ้านนาทิพชีวิตนี้ความจนเจ๊อ๋อเผยว่าตอนนั้นฝันอยากรวยอยากมีผัวฝรั่งรวยๆใจดีพ่อแม่ตายหมดมรดกเยอะๆรักเดียวไม่นอกใจวันหนึ่งก็ได้เจอเป็นชาวสวิตอยู่กันมา 12 ปีปีที่ 13 เขาเสียชีวิตมีลูกสาวด้วยกัน1คนก่อนมีสามีใหม่เป็นคนไทยที่หนึ่งเรื่องการพนันชวนเล่นหวยงวดแรกได้มา 500,000 ลงทุนไป10,000 กว่าบาทงวดที่2เรื่องอะไรจะหยุดก่อนถึงจุดชีวิตพลิกถูกรางวัลที่1ปี 2561 ตอนนั้นต้องพาลูกสาวมาสถานทูตสวิตและลูกสาวบังคับให้ดูข่าวทีวีแม่ก็บอกเหนื่อยไม่ดูเขาบอกเป็นคนไทยได้ไงข่าวประเทศตัวเองไม่ดูเห็นไหมไฟไหม้รถตู้ก็หันไปดูจอทีวีทะเบียนรถเราไม่สนที่สำคัญบนกองไฟที่เราหันไปมอง840ลอยออกมาจากกองไฟเลยเป็นตัวเลขชัดเลยก็หันไปมองอีกรอบที่2ลอยมาอีกแล้ว840เหมือนเดิม2รอบโทรไปหาเจ้าประจำลอตเตอรี่ชุดละ90ล้านเพราะชุดละ120ล้านไม่มีตอนหวยออกแฟนที่เล่นหวยด้วยกันทั้งชกทั้งต่อยเหมือนดูมวยออกมา149เรารู้ว่าเราโดนเลขหน้าแล้วเป็นชุดสุดท้ายที่เราสั่งซื้อพอ840ตบมือเลย149 840ไอ้ยะเสร็จกุระเท่านั้นเองและเลขท้าย58อีก80ใบก็ถูกอีกแฟนถามที่รักค่าหวยงวดนี้เล่นไปเท่าไหร่ก็บอกไม่เยอะหรอก600,000 กว่าตอนอยู่กับเขานะแต่ตอนนี้เราลดลงแล้วชอบเล่นหวยตั้งแต่เราเล่นหวยงวดแรกมาไม่มีงวดไหนที่เราไม่ถูกได้เงินมาก็แบ่งให้ญาติฝ่ายอดีตแฟนและตัวเองพ่อแม่แบ่งคนละ500,000ญาติอดีตแฟนมีกี่คนให้หมดคนละแสนแล้วต่อเติมบ้านให้ทุกคนตอนนี้เลิกกับสามีแล้วพร้อมทั้งให้เงินอดีตสามีด้วยเจ๊อ๋อเผยจำนวน30ล้านกลับไปกุมภาวาปีก็โอนให้เลยรถอีก3คันเครื่องเพชรทองต่างหากทำไมเราถึงต้องให้ตอนนั้นพร้อมหย่าไงเราเอือมเขาแล้วเราเริ่มเอือมในพฤติกรรมเขาแล้วไม่เอาไหนไม่มีความเป็นผู้นำคุณเอาไปเลยนะ30ล้านคุณรู้นะว่าฉันโอนให้เพราะอะไรพร้อมหย่าจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายต่อกันอีกโปรยเงินโปรยทองจากพารามอเตอร์10ลำเจ๊อเผยว่าชาวบ้านประมาณนับพันเยอะจนเหยียบงูเห่าตัวเท่าแขนตายปีหน้าจะมีอีกแจกทอง40เส้น50สตางค์เชิญคนดังๆเชิญทุกคนเชิญคุณวิทยวัฒน์ไปด้วยทำบุญบ้านตามประเพณีไทยให้ทำ3ปีเราจะมีของกินให้ด้วยใครมาได้กินแล้วห่อกลับด้วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะถูก90ล้านนะเราเห็นคนไหนลำบากหน่อยเราก็อยากช่วยไปสร้างบ้านให้เป็นหลักก็มีวันลีสาว90ล้านกล่าว ถามว่าไม่กลัวการใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหรอ เจ๊อ๋อบอกว่าไม่เพราะเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายอยู่แล้วแต่ทำให้คนนั้นคนนี้ได้อิ่มได้เงินกันนะถามว่าไม่กลัวคนว่าอวดรวยเหรอเจ๊อ๋อบอกว่าห้ามปากเขาไม่ได้ดิฉันก็ขับมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมเมื่อถามว่าทำบุญแบบสายเปย์ทำไงวันละ3เวลาสาวดวงเฮงบอกว่าเช้าไปทำที่วัดบ้านโรงเรียนสายหน่อยก็ให้คนไม่มีจะกินไม่มีข้าวติดบ้านเลยเราก็ให้และรอบ3คือกะกลางคืนจะไปเปที่หน้าเวทีหมอรำมีเด็กคนไหนรอๆเราเข้าหมดอันนี้ก็เป็นการทำบุญเห็นเขาไปทำงานผับงานบาร์เขาไม่มีเงินนะเขาเหนื่อยกว่าจะได้เงินถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟเราให้คนละ500เราสงสารเพราะเราผ่านจุดนี้มาก่อนดูตามหน้าตาคนทั้งกุมภาวาปีรักมากเป็นคนใจดีวันหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่เจ๊อ๋อบอกว่าจำไม่ได้แล้วแต่เหตุการณ์ถ้าไปเจอเหตุการณ์น่าช่วยเหลือเราก็ไม่จำกัดว่าจะช่วยเท่าไหร่สูงสุด 60,000 ให้ไปเลยทุกวันนี้มีความสุขกับการได้ให้โดยไม่เสแสร้งไม่ได้เอาหน้าให้จริงๆถามว่ากลัวจะเป็นแบบ3ล้อถูกหวยที่เกิดเป็นข่าวถูกหวย6ล้าน8เดือนหมดเกลี้ยงเลยกลัวไหมเจ๊อ๋อกล่าวว่าไม่กลัวฉันเอาเงินต่อเงินเอาเงินต่อบุญฉันให้จริงๆถามว่า90ล้านตอนนี้เหลือเท่าไหร่เจ๊อ๋อเผยว่า10กว่าล้านเพราะฉันมีลูกมีครอบครัวญาติพี่น้องมีสิ่งต้องรับผิดชอบก่อนที่ฉันจะสุรุ่ยสุร่ายแม่อ๋อจะวางแผนชีวิตให้ลูกทุกคนหมดเลยทั้งบ้านรถที่ดินก่อนให้ความสุขคนรอบข้างคนในครอบครัวต้องมาก่อนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ